พระสาธิมัตติยะเถระ พระผู้ผูกคอมารด้วยซากสุนัข พระสาธิมัตติยะออกบวชจากครอบครัว พราหมณ์สกุลหนึ่งในแคว้นมคธ บวชได้ไม่นาน ท่านก็สำเร็จอภิญญาหก คือ 1. อิทธิวิทา หรืออิทธิวิธิ ได้แก่ ญาณที่ทำให้แสดงฤทธิ์ต่างๆ เช่น หายตัวได้ 2. ทิพโสต ได้แก่ ญาณที่ทำให้มีหูทิพย์ ได้ยินเสียงที่เหนือวิสัยหูปกติ 3. เจโตปริยญาณ ได้แก่ ญาณที่ทำให้กำหนดรู้ใจ รู้ความคิดผู้อื่นได้ 4. ปุพเพนิวาสานุสติ ได้แก่ ญาณที่ทำให้ระลึกชาติได้ในปางก่อนๆได้ 5. ทิพยจักขุ ได้แก่ ญาณที่ทำให้มีตาทิพย์ สามารถเห็นสิ่งที่เหนือกว่าตาปกติได้ อภิญญา คือความรู้ยิ่งยวด ข้อที่ 1 ถึง 5 เป็นโลกิยะอภิญญา สำเร็จจากกำลังของฌานสมาบัติ 8 ส่วนญาณข้อที่ 6 สำเร็จจากกำลังของวิปัสสนา หรือมรรคภาวนา เรียกว่า โลกุตระอภิญญา 6. อาสวัคยญาณ ได้แก่ ญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไป ท่านเรียกอรหัตตมรรคญาณว่า อาสวัคยญาณ หมายถึงเป็นพระอรหันต์ เสร็จสิ้นกิจในกาลกิเลสแล้ว เมื่อท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ยังคงพำนักอยู่ในอารามป่าแห่งหนึ่ง ได้พร่ำสอนภิกษุทั้งหลายที่อยู่ด้วยกัน และแสดงธรรมแก่ชนทั้งหลาย ในหมู่บ้านใกล้ๆกับอาราม ทำตระกูลที่ไม่ศรัทธา ให้ศรัทธาถึงสรณะและศีล ชนในหมู่บ้านนั้นต่างเคารพศรัทธาท่านมาก วันหนึ่ง มารผู้มีบาป เทวปุตตมาร มารที่เป็นเทวดา ต้องการให้ชาวบ้านเลิกเคารพนับถือพระสาธิมัตติยะ มารรู้ว่าวันนี้พระเถระไม่ได้มาบิณฑบาตที่เรือนหลังหนึ่ง ซึ่งมีธิดาสาวรูปร่างหน้าตาสวยงาม ชอบใส่บาตรพระเถระด้วยความเคารพ มารจึงแปลงร่างเป็นพระสาธิมัตติยะ เดินบิณฑบาตมาหยุดอยู่หน้าเรือน คนในบ้านเห็นแล้วบอกให้หญิงสาวรีบจัดอาหารออกไปใส่บาตร เมื่อเธอนำอาหารออกมาใส่ลงในบาตรแล้ว มารในอันตภาพของพระเถระได้จับมือลวนลามเธอ หญิงสาวถูกสัมผัสแล้วรู้ว่า ผู้นี้ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่พระเถระ จึงร้องรั่นด้วยความตกใจกลัว คนในเรือนเห็นแล้วรีบวิ่งออกมาดู รีบช่วยพยุงเธอที่ทรุดนั่งตัวสั่นอยู่ มองไปก็เห็นพระสาธิมัตติยะเดินหันหลังอยู่ไม่ไกล พระสาธิมัตติยะไม่ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ท่านมาบิณฑบาตที่เรือนหลังนี้ หยุดยืนอยู่ คนในเรือนเห็นแล้ว ไม่ให้ความเคารพศรัทธา ไม่มีใครนำอาหารออกมาใส่บาตร แม้แต่ออกมาไหว้ก็ไม่มี พระเถระพิจารณาใคร่ครวญด้วยญาณแล้ว เห็นเหตุคือ มารแปลงเป็นตัวเรามาทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ ท่านจึงอธิษฐานขอให้ศพสุนัขจงไปผูกติดอยู่ที่คอของมาร มารผู้มีบาป ถูกซากศพห้อยอยู่ที่คอก็อึดอัด อับอาย เหม็น รู้ว่าเราถูกพระสาธิมัตติยะใช้ฤทธิ์มาสั่งสอนเข้าแล้ว พยายามแก้หรือแกะเอาซากสุนัขออกก็ไม่สำเร็จ ในที่สุด มารก็ต้องมาวิงวอนขอให้พระเถระช่วยคลายฤทธิ์ให้ซากศพสุนัขพ้นจากคอ พระเถระกล่าวกับมารว่า เราจะคลายฤทธิ์ให้ แต่มารจะต้องแสดงตัวและบอกความจริงแก่หญิงสาวและคนในเรือน มารได้กระทำตามคำสั่งสอนของพระเถระ ขอโทษต่อคนทั้งหมดแล้ว จึงพ้นจากเครื่องผูก คือซากศพสุนัข คนในเรือนทั้งหมดได้รู้ความจริง รีบกราบนิมนต์ให้ท่านเข้าไปนั่งในเรือน จากนั้นกราบขอขมา ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โปรดอภัยให้พวกเราเถิด พวกเราไม่ทราบว่าเป็นการกระทำของอมนุษย์ จึงได้ร่วงเกินท่าน ดังนั้นแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราจะนิมนต์ท่านมาฉันที่เรือนของพวกเราเป็นนิจเถิดขอรับ พระสาธิมัตติยะกล่าวไม่ได้ถือโทษใดๆ แล้วแสดงธรรมว่า เมื่อก่อนพวกท่านทั้งหลายมีศรัทธา แต่วันนี้ศรัทธาของพวกท่านไม่มี สิ่งใดเป็นของท่าน สิ่งนั้นก็จงเป็นของท่านเถิด ความไม่เคารพของโยมก็เป็นของโยมนั่นแหละ ทุจริตของอาตมาไม่มี ทั้งท่านและอาตมาก็ได้เห็นแล้วว่า ศรัทธาของปุถุชนเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ กลับกลอกได้ คนทั่วไปประเดี๋ยวรัก ประเดี๋ยวชัง ผู้บวชแล้วย่อมไม่ต้องการเอาความชนะด้วยความรักความชังในกลุ่มสกุลต่างๆ อาตมาจึงไม่อาจรับนิมนต์เพื่อรับอาหารจากสกุลเดียวได้ เพราะทุกสกุลย่อมหุงอาหารไว้เพื่อมุนี สกุลละมากบ้าง น้อยบ้าง อาตมาจะเที่ยวบิณฑบาตไปตามกำลังแข้งขาที่มีอยู่ จะปฏิบัติตามพระพุทธดำรัสที่ตรัสว่า ภิกษุพึงเป็นเหมือนพมร ไม่ทำดอกไม้ให้ชอกช้ำฉะนั้น นับแต่วันนั้น พระเถระก็ปฏิบัติตนดุจเดิม คือเที่ยวบิณฑบาตไป ไม่ผูกพันใกล้ชิดกับคนสกุลใดเป็นพิเศษ คติธรรมสำคัญของเรื่อง ศรัทธา ความเลื่อมใสของปุถุชน มีความไม่แน่นอน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ พระท่านจึงมักย้ำ ถ้ามีศรัทธา ต้องมีปัญญากำกับอยู่ด้วยเสมอ